สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนคุณอาเองนะคะ เรามาเจอกันอีกครั้งแล้ว เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมเลยนะคะ เรามารู้จักคำว่าสระเออกันนะคะ เออเป็นสระเสียงยาว เกิดจากสระสองรูปผสมด้วยสระเออยู่หน้า สระออยู่หลัง แต่มีพยัญชนะอยู่ตรงกลาง เวลาเราอ่านออกเสียง เราต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นก่อนนะคะ เสียงถึงจะออกมา เช่นคำว่า เจอ จะเป็นจอเออ เจอ เป็นรูปเด็กนะคะ มือ ก็มอเออ มือ ก็คือการเดินนอนและมือ และเดินออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัว อ่านและสะกดคำ การอ่านและการออกเสียงสะกดคำสระเออ ถ้ามีพยัญชนะต้น เช่นคำว่า เลย สระเออ มีตัวสะกดเป็นยอยักษ์ พยัญชนะต้นคือลอลิง ก็อ่านว่าลอเอยอเลย เอาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลอเอยอเลย ถ้ามีปอปาเป็นพยัญชนะต้น สระเออ และมีดอเด็กก็อ่านคำว่า เปิด เช่น ปอเออดอ เปิด มาสะกดกันใหม่นะคะ ปอเออดอ เปิด อ่ะ ทีนี้มาอ่านกันตั้งแต่คำแรกนะคะ ลอเอยอเลย ปอเออดอ เปิด ได้กันหรือยังคะ อ่า ถ้าได้กันแล้ว เห็นไหมคะ เปิด ก็คือการเปิดหน้าต่าง การเปิดประตู นะคะ เลย เอาละ ต่อไป ทีนี้ถ้ามีตัวสะกด หรือมีคำควบกล้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ต้องอ่านเป็นพยัญชนะต้นออกเสียงสองตัวนะคะ เช่น พอรอเออนอเพลิน คำนี้มีพยัญชนะต้นสองตัวคือพอพานกับรอลิงที่เราเรียกว่าคำควบกล้ำ แล้วก็มีนอหนูเป็นตัวสะกด ก็จะอ่านว่าพอรอเออนอเพลิน ทีนี้คำต่อไปก็จะเป็นมีวรรณยุกต์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ พยัญชนะต้นก็จะเป็นพอพาน สระเออ มีมอม้าเป็นตัวสะกด แล้วก็มีวรรณยุกต์ไม้เอก เราก็จะสะกดคำว่าพอเออมอเพิ่มไม้เอก เพิ่ม อ่ะ มาอ่านกันใหม่นะคะ พอเออมอเพิ่มไม้เอก เพิ่ม อ่าได้กันหรือยังได้กันแล้วนะคะเห็นไหมคะ นี่ก็การเพลิดเพลิน ซื้อของจนเพลินเล่นกันจนเพลินแต่ช่วงนี้เราต้องดูแลตัวเองหน่อยนะคะเล่นกันเพลินแล้วก็อย่าลืมรักษาตัวเองดูแลความสะอาดเรียบร้อยด้วยนะคะ สระเออไม่มีตัวสะกด สระเออมีตัวสะกดจะใช้รูปสระเอกับสระอีออ่างจะหายไปนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ อย่างนะคะ เอาละ นักเรียนมาเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยหกสิบหกพร้อมๆกันเลยนะคะหยิบหนังสือขึ้นมานะคะหน้าหนึ่งร้อยหกสิบหก พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะคะหนึ่งร้อยหกสิบหกจะเป็นรูปสระเออมีตัวสะกดจะใช้รูปสระเอกับสระอิ ดูช่องแรกนะคะช่องแรกจะเป็นงองูเป็นตัวสะกด แล้วก็มีปอปาชอชิงชอช้างอ่านนักเรียนลองอ่านออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ ปอเอองอเปิงเห็นไหมคะออ่างหายไปจะเป็นงองูเข้ามาแทน ชอเอองอเชิง เห็นไหมคะต่อไปนอหนูเป็นตัวสะกดดอเออนอเดินออ่างก็หายไปเป็นสระอีเข้ามาแทน ขอเออนอเขินเห็นไหมคะ ทีนี้บอใบไม้เป็นตัวสะกดบ้างละ ตอเออบอเติบ ทอเออบอเถิบเห็นไหมคะ กอไก่เป็นตัวสะกดล่ะลองมาอ่านออกเสียงกัน บอเออกอเบิกเห็นไหมคะดอเด็กอีก กอเออดอเกิดก็ตัวนักเรียนเกิดนั่นแหละค่ะเห็นไหม ต่อเต่า มีมอม้าเป็นตัวสะกดล่ะ ก็จะอ่านว่าตอเออมอเติมเติมอะไรเข้าไป เติมความรักเติมความห่วงใยเติมชีวิตให้สดใสนะคะเอาละ แต่ยกเว้นคำที่มี คำว่าเทอม กับเทอม จะคงรูปสระเอกับสระอไว้เหมือนเดิม นักเรียนเข้าใจกันหรือยังถ้าเข้าใจแล้ว นักเรียนลองมาทำใบงานกันนะคะ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจครูนาขอแนะนำว่าให้นักเรียนกลับไปดูคลิปใหม่นะคะแล้วเข้าใจแล้วเราลองมาทำใบงานนะคะใบงานใบที่หนึ่งคือการแจกรูปคำสระเออ คำสั่งก็คือ จงผสมตัวพยัญชนะกับสระเออให้เป็นคำ จอจานออ่างหอหีบทอทงรอเริง เห็นไหมคะ จอเออเจอ อเออเออ หอเออหือ ทอเออเธอ ลอเออเลอ แค่นี้ ได้ไหมคะ ถ้าทำได้ อ้าว ไปดูตอนที่สอง ตอนที่สองสระเออมียอยักษ์เป็นตัวสะกด จะลดรูปออ่างเป็นยอยักษ์ เช่น กอเอยอเกย เห็นไหมคะ ก็แค่นักเรียนเอาต่อเต่าไปใส่ในสระเออ แล้วก็เอายอยักษ์ไปไว้ข้างหลัง แต่นักเรียนดูดีๆนะ พยัญพยัญชนะต้นตัวหน้าไม่เหมือนกันนะคะ เอาละ เห็นไหม ภาพนี้คือภาพอะไร นักเรียนลองคิดสิ คิดออกไหม ถ้าคิดออกแล้ว ตรงมีไหนมีช่องว่าง เขียนตอบให้ครูนาหน่อยนะว่าภาพนี้คือภาพอะไร แต่ใช้สระเออนะ เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย อ่า ภาพที่สองเป็นภาพ พืชชนิดหนึ่งที่เราเอามาทำประโยชน์ได้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะทำขนม ทำน้ำ ทำอะไร แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย ใช้สระเออเหมือนกันนะคะ ก็คือใบอะไร เอาละ พร้อมยัง ถ้าได้แล้วเขียนตอบให้คุณนาด้วย ใบงานใบที่สอง การแจกรูปคำสระเออที่มีตัวสะกด คำสั่งก็คือจงผสมตัวพยัญชนะกับสระเออที่มีตัวสะกด เช่น ปอเอองอ เปิง เห็นไหมคะ ชอเอองอ อ่านว่าอะไร เขียนลงไปด้วย ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ทีนี้นักเรียนดูภาพเด็กผู้หญิง เออ เขามีความแตกต่างกับเรายังไง ดู เอากิ้งแล้ว เห็นไหม ใครตอบได้ เขียนลงในช่องว่างหน่อยว่า ภาพนี้มันมาสื่อถึงอะไร สระเออนะคะ ดูที่ศีรษะ ดูที่ศีรษะ อ้าว มีการปลูกภาพ มีการปลูกต้นไม้ เก้ากระถาง แต่ไม่ได้บอกว่า เป็นเป็นการเจริญเติบ เติบอะไร อ้าว หลุดไปแล้ว ดูได้ไหม ตอบได้ไหม ถ้าตอบได้ เขียนส่งมาให้ครูนาชงช่องว่างๆหน่อยนะคะ ว่าเนี่ยภาพเนี้ย สองภาพเนี้ยสื่อถึงอะไร เป็นสระเออทั้งหมด ได้ไหม ได้แล้วเขียนใส่มานะคะ อืม เป็นยังไงกันบ้างคะ ครูนาหวังว่านักเรียนทุกคน คงจะเรียนรู้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเรียนรู้ได้เยอะก็ดีนะคะ แต่ถ้าเรียนรู้ยังไม่เข้าใจขอให้กลับไปดูคลิป วิดีโอใหม่ แล้วก็ทำความเข้าใจกับคลิปให้เรียบร้อย ให้ดี ให้เข้าใจ แล้วถ้าทางที่ดีคือนักเรียนต้องฝึกอ่านหนังสือบ่อยๆ และออกเสียงเอง เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว นักเรียนทำใบงานส่ง ทำงานให้สวยงามให้เรียบร้อยแล้วส่งมานะคะ อย่าลืมนะคะ การดูคลิปวิดีโอทุกครั้งเมื่อทำงานเสร็จ นักเรียนต้องส่งเลย เพื่อจะได้คะแนน แล้วเราจะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า อย่าลืมติดตามครูนายด้วยนะคะ รักษาสุขภาพดูแลตนเองให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย